ครับส่วนในข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเราเมื่อที่บอกครับห่วงนี้เป็นเดือนที่พร่องแล้วนะครับนะฝนฟ้าจะขนองในพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาการเตรียมความพร้อมเป็นผันพืชบ้างสถานการณ์นะครับคาดการณ์กับผันพืชบ้างรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณบุญชุ่มชุมบัวจันทร์นะครับผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาร่วมแกะประเด็นในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ค่ะ
ครับนะครับ ครับครับ
เอาเลยนะครับไปกันเลยว่าตอนนี้ครับสภาพอากาศผันพืชบ้างกับบ้านเรา
ครับตอนนี้บ้านเราก็ทางกรมอุตุนี่ครับก็ประกาศสภาพลมสภาพอากาศแปรปรวนนะครับ
ค่ะ
การคำว่าสภาพอากาศแปรปรวนก็หมายถึงว่าใน ประมาณวันที่3เนี่ยลมหนาวจากจีนเนี่ยจะพัดเสถียร นะครับ
ซ้ำนี่คือวันอาทิตย์นี้
ครับวันที่3เนี่ยครับ
ลมหนาวจีนพัดลงมาครับ
ครับผม อันนี้แต่ว่าวันที่1 ถึง 2เนี่ยลมมันยังแน่คือคำว่าแปรปรวนหมายถึงว่าลมยังระบุติดไม่ได้
อื
ก็เรียกง่ายว่าลมตกจะหมดลมออกก็จะมา
ม
จะมากำลัง
ประมาณนี้ครับครับ
ครับ
เขาเรียกรอยต่อลมครับ
ลมมันตกนะครับ
ถึงตัวนี้แล้วครับที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักช่วง2
บ้านเรานะ
ถึง 5นะครับ
ค่ะ
ช่องถึงห้าคือต่อเช้าเลย
ต่อเช้า
ครับอันนี้เพราะว่าลงผู้ตอนนี้ จริงๆแล้วลมหนาวมันจะมาสัปดาห์ที่3ของเดือนตุลานะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมาช้าสาเหตุที่มันมาช้าเพราะว่ามันมีพายุจามีครับไอ้กองเรียอยู่
นั่นมาชานี่ อ๋อ มาดันไว้
ค่ะ
มันบล็อกลมหนาวอยู่
ลมหนาวแม่ลงมาจริงบ้านเราหนาวแล้ว
ครับ จริงๆหนาวแล้ว
แต่นี่เราประกาศหนาวแต่29 ตุลาใช่ไหมครับ
ขาดไม้29แต่พอดีมันมีจามีเข้ามาพายุ
อ่า
ถึงก็เลย
ก็เลยเลือน
ลมหนาวก็เลยต้องเลื่อนมาประมาณวันที่3พฤศจิกายนครับ
วันที่ 3ที่จะถึง
ก็สู้
ครับ
นี้
ประเทศไทยเข้าสู่หน้าหนาว
ครับ ครับ
วันที่3นี้แต่ว่าภาคใต้เข้าสู่หน้าฝน
ถึง ใช่
นะ
บ้านเรามีสองฤดูฝนกับฤดูร้อน
ภาคใต้เราไม่มีหนาวนะครับแต่ว่าเนื้อเราหนาวแล้วแหละ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ที่ท่านบอกไว้คือวันที่3 ถึง 5เนี่ยจะเป็นวันพฤหัสบางกับลักษณะอากาศตอนนั้น
หลักนะการตอนนี้ก็คือว่า พอพายุกองเรียนเนี้ยสลายตัวนะครับ ทีนี้ลมหนาวเริ่มปัดเสถียรลงมา
อืม
ทีนี้พอปัดเสถียรมันจะเริ่มตั้งแต่ประจวบนะครับ
อืม
ลมจะดันลมคือพูดง่ายๆว่าลมตกก็ยังไม่หมด
ครับ
แต่ลมออกลมตะวันออกลมหนาวจากจีนนี่จะดันลงมาเป็นหลงก็เรียกหลงพ้นนะครับ นี่จะดันลงแต่ประจวบ
อ๋อ
ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชุมพร แล้วก็สุราษฎร์นคร
อืม
ลงไปตั้ง3จังหวัดนะครับ
อ๋อ
ถึงตอนนี้ก็ทางสทนชครับกรมอุตุก็ประสานงานดัง ศูนย์บริหารน้ำส่วนหน้าอยู่ที่3จังหวัด
ค่ะ
ครับ
อืมจะลงไปซึ่ง3จังหวัดเลย
ไอ้รองพ้นจะเลือนแต่ว่ามันจะสวิงไปสวิงมาตามแรงลมหนาวนะครับถ้าลมหนาวแรงก็ดันลงไปล้าง
ลงพ้นเรือน อืม หลัง
พอลมหนาวอ่อนกำลังก็รองก็เลือนขึ้นมาเป็นเราล้างนะครับ
ขึ้นมาบ้านเราแล้ว อ๋อ
ก็อยู่ประมาณ2 ถึง 5นี่การลมหนาวแรงนะครับ
ครับ
ครับ
เขาระบุมันระบุทิศไหมคะปกติว่าวันที่3นี่ที่เราทราบกันว่ามาแน่นอนนะคะ
คือเนี่ยข้อบ่งชี้ก็คือว่าวันที่3เนี่ยลมหนาว ปัดเสถียรครับเพราะว่าพายุก็เรียกว่าสลาย
พัสเทียน อ่า
พื้นที่ที่ว่าคาดว่าจะได้รับผลกระทบมีพื้นที่ไหนมั้งครับ
ไปตะวัน พื้นที่ก็ตั้งแต่เพชรบุรีนะครับเพชรบุรี ประจวบชุมพรสุราษฎร์แล้วก็ระนองพังงาภูเก็ต
อ๋อ ติดอันดามันด้วย
ครับเพราะว่ามันลงมาร้องมันผ่าน ภาคใต้ตรงกลางนะครับ
อ๋อ
ทีนี้พอร้องพ้นผ่าตรงเนี้ย น่าจะเริ่ม วันที่3น่าจะทางเพชรบุรีก่อนเพชรบุรีประจวบก่อน กับ
อืม
อืม
บ้านเราก็น่าจะวันที่5สุราษฎร์นะเพราะ
ตอนบน ค่ะ
อ๋อ
ว่าร้องมันดันลงมาตามคำแรงลมนะครับ
ครับอืม
อืม
ทีนี้ตัวที่ว่ามันจะมีผลกระทบก็คือว่าการลมน้ำมาชุ่มคลื่นกระรุ่งน้ำทะเลกระนุ่นประมาณ
อ่
ค่ะ
นี้ครับ
าครับ
อาจจะมีคลื่นสัตว์ฟังบางจุดนะครับ
อ่า ค่ะ
เพราะว่า
อ่ะนี่คือรอบแรกนะ
กับ
ทราบมาว่ามีรอบซ่องกัน
รอบช่วงกันรอบช่วงนี่เป็น
นี่ วันช่วง
ช่วงนี้ครับ
ไหนคะ
รอบซ่องนี่ก็ประมาณสักวันที่25ครับพอนี
อ่า
ปลาย่เดือน
ครับประมาณ25ไปถึง29ประมาณนั้นครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็คือลมหนาวแรงมาแล้ว
ครับ
อันนี้2 ถึง 5ลมหนาวจะจีนแรงลงมาแต่พอหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลัง พออ่อนกำลังกับรองพ้นกับเลื่อนขึ้นทวิงขึ้นมา
อ่
ครับ
อืม
า
พออ่อนกำลังไปก็หลังจาก ก็น่าจะ รองก็คงจะอยู่แถวภาคใต้อยู่
อืม
อืม
เพราะว่า ภาคใต้ตรงกลางนะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าลมหนาวจากจีนมันไม่คำว่าอ่อนกำลังคือมันแรงแล้วมันอยู่ดับกลางดับอ่อนอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่ามันจะนั่นผมจะปัดเทียนมาที่ทราบ
ครับ
ครับ
ภาคใต้บ้านเราน่าจะโดนฝุ่นตลอดใช่ไหมครับ
ครับ
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
ก็ที่คาดไม่ว่ามันปีนี้มันคือปีลานิญาด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ลานิญามันจะตั้งแต่ตุลานะครับแล้วก็ยาวไปจนถึง มีนาปีหน้านะปี 68
อืม
ค่ะ
นะครับ
น่าจะโดนฝุ่นกันตลอด
อันนี้
โดน
เลย
ก็คือฝนอาจจะมี
พ้นตลอดเลยครับ
แต่ว่า
จนถึงมีนาเลย
ครับ
แต่มันยังไม่เร่งที่ความเร่งของฝุ่นมากน้อยแค่ไหนปีนี้ครับ
ปีนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าไอ้เทวทุรัสเราพ้น คนเดียวว่าเหมือนกับลักษณะไอ้ climate change นะอากาศชุดขั้วนะครับ
เออ
อืม
ยัง
คือฝนตกเนี่ยอย่างเช่นที่ประเซงนะครับที่ประเซงที่ว่าน้ำท่วมเบอร์ช่วงไอ้ต้นเดือนที่มาผ่านมานะครับ
ครับ
คือฝนตก
ค่ะ
ลักษณะคนเดียวว่าเหมือนกับการโชนตัวของอากาศนะครับอากาศยกตัวขึ้นมาแล้วก็ตกหนักตรงนั้นเลย
อ๋อ
อืม
ครับเจบุรีประเซงเดี๋ยวน้ำท่วมนะครับ
คือ ที่เมื่อก่อนที่ตกกันทางจังหวัดนี่ไม่มีแล้วจะตกเป็นย่อมๆตอนนี้
เนี่ย เขาจะตกช่วงสั้นๆนะประมาณนี้
ช่วงสั้น
อืม
คล้ายๆคนหน้าภูเขานะครับประมาณนี้ครับ
ๆอ๋อ
ก็คิด
แต่ว่าอันนี้คือแนวปะทะของลมร้อนกับลมเย็น ลมร้อนก็คือลมแห้งก็จะจีน
คือท่านกำลังบอกว่ารอบเนี้ยรอบวันที่ส่งเนี้ยจะเป็นทัวร์เลย
ครับ
จะทัวร์แล้วแหละ
อันนี้อาจจะครอบคลุมหมดเลยครับ
ครอบคลุมทางจังหวัดแล้วแหละเราไม่เคยเจอพ้นทางจังหวัดมา
ครับ
อืม
หลายวันแล้วหลายรอบ
ครับผม
ค่ะ
แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะถึงทีนี้พอเกิดฝนพันนี้แล้วเนี่ยทางสถานีอุตุนิยมวิทยาเองเรามีแผนรับมือแผนแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเหมือนปรือมั่งคะ
อืม
ครับตอนนี้ผมก็เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการของวาตาเปยดิงครูตะลุมจังหวัดด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ประชุมกัน เพิ่งประชุมกันมาแต่ก็มี เตือนภัยทางด้านการเกษตรด้วยนะครับ
อืม
อืม
นี่ก็เราก็แจ้งเตือนกันอยู่ตลอดในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็ <coughs> พยายามที่ตอนนี้ก็คือว่าพยายามที่จะแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้รับทราบ
ครับ
ข้อมูลตัวทาง19อำเภอนะครับของสุราษฎร์ก็พยายามให้ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ นี่ผมเห็นผังมีเพจมี Facebook บางทีเขาเตือนว่าปีนี้จะนักเรียนพนูพนีนี่ตื่นตัวตื่นตระหนกกันไปเนี่ย
อืม
ครับ
ท่านให้ข้อมูลที่จะผันปรือมั้งครับ
ให้ความมั่นใจสักนิดนึง
ก็ให้ติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนะครับในเว็บไซต์กรมอุตุแล้วก็ใน
ค่ะ
Facebook ของกรมอุตุก็มีนะครับแล้วก็ทางกลุ่มไลน์ผมก็แชร์มาตั้ง19อำเภอนะครับ
อืม
อย่าไปเที่ยวเอาข้อมูลจาก
ใช่ครับ
เว็บไซต์ที่ไม่มีตัว
อืม
ครับครับก็นี่ก็กลัวแต่เรื่อง
ตนนะ
fake news นะครับใน ข่าวที่แบบว่ามันไม่ตรงกับความจริงนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
fake news ครับ
ก็พยายามที่จะเชิงรุกให้มันครอบคลุมตั้ง 19อำเภอ
ครับ
อืม
นะครับ
เหมือนแต่ละจังหวัดเขาจะพูดถึงปริมาณน้ำฝนประจำปีครับท่านครับ
ครับผม
อย่างสุราษฎร์ธานีเราก็ว่าพันว่าใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ลงไปแล้วมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ตอนนี้ที่สุราษฎร์เราเนี่ย ขาปกติอยู่กับประมาณ1,591ขาปกตินะ
อืม
1,591 อาเตีย
1,591
ครับผม
1,600นะ
ถึงตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณสัก600มิลนะถึงยังอยู่
โอ้โห
อืม
ช่องเดือนยังช่องเดือน
ช่วงต้นเลือ1,000 เลย
หกร้อย
ครับ
เลือพันวินอยู่เลย
ครับผม
อันนี้น้ำที่อยู่บนวัดนะนะ
คิด
<laughs> เลยนะ
อันนี้เราพูดต่างสถิตินะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงนี่เราก็ค่อยว่ากันเพราะว่าอันนี้ก็คือ
อืม
แต่โดยภาพรวมแต่ละจังหวัดอย่างสุราษฎร์นี่อยู่ประมาณ
มันจริง
1,600
ครับ
อืม
ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาจนถึงตุลา
ครับ
ลงไปแล้ว600
หกร้อย
ครับ
เรื่อยช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา
เป็นการธันวา
เรื่อยอยู่1,000เลย
พัน
พันนี้ย้ายมาพร้อมๆกันนะ
นะ ก็ให้อ่านโรคกันนะ
ค่ะ
<laughs> ให้ช่วยกันอ่านนะอ่านทั้งปีก็ได้อ่านทั้งช่วงเดือนก็ได้นะ
ครับครับ เรื่องธรรมชาติที่มันก็พูดยากนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
มันปรากฏการณ์ครับ
ซึ่งแต่ละจังหวัดก็คล้ายๆกันปนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับก็จะคล้ายๆกันแต่เนี่ยก็คาดว่าประมาณพฤศจิกาธันวาคมนี้ครับน่าจะตกเกินขาปกตินะครับ
ในการคำนวณน้ำฝน
ค่ะ
ขาปกติของฝนนะ
ผมไม่ต้องเกินหรอกผมเรื่อง1,000 นู้นนะ
ครับพอเลือดเพื่อเลือดมันต้องตกไหลไปใกล้เคียงขาปกตินะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นห่วงอยู่
ไม่โบกไอ้สะสมไปไว้ปีหน้ามั้ง <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตอน
อันนี้เป็นการเฉลี่ยนะ
ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้เนี่ยค่ะคือเรามีพื้นที่ที่เราคิดว่าน่าเป็นห่วงไหมคะคิดว่าพอมีฝนที่จะมาวันที่3เนี่ย
ครับ
ตรงไหนคิดว่าน่าจะเป็นห่วงที่สุด
ตรงนี้ ที่เป็นห่วงก็คือที่พื้นที่ เขาเรียกซ้ำซากนะครับพื้นที่เคยเกิดพื้นที่เสี่ยงนะครับเคยเกิดอันนี้เป็นห่วงกับ
ค่ะ อืม
ครับ
พื้นที่รับหลุมแถวแม่น้ำ แถว ลาดจุ่มเข้าอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
กลัวว่าพอฝนตกมัน
ดินสไล
ดินทะลุน้ำปลาไหลลากอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะ
สไลด์ค่ะ อ่า
ครับ
ออกแจ้งเตือนกันครับ
ครับก็ท่านมีเครื่องมือในการวัดปริมาณน้ำในคลองในถาใช่ไหมครับอย่างคลองพระเส้งคลองอีปั้น
ครับ ครับ
แม่น้ำตาปี้อยู่นี้ตอนนี้ปริมาณน้ำพันธุ์พืชบ้างครับถ้าดูแล้ว
ครับ ตอนนี้น้ำอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับตั้งแต่ปากเส้งเขียนซา
ปกติ
มาจนถึงปากอาบันโดนนะ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าต่ำไหมครับถ้าเทียบปีอื่นเลย
ก็ ตอนนี้คือน้ำเกี่ยวว่าพีคสูงสุดก็ประมาณ5 เมตรพอเลยวิกฤตนิดนึง แล้วก็
อืม
คือถ้าเทียบปีรุ่นนี้เราน่าจะมาถ้าเขาบอกกดลอยกระทงน้ำมันต้องเกือบล้นดิ่งเลยแต่ปีนี้น้ำไม่มีที่นะ
ฝนลด ครับ ใช่ใช่ น้ำยังไม่มีครับยังไม่
อ่า
ยังน้อยนะ
แรง ตีปลาเส้งก็ตีแรงก็คือฝนมาทางกระบี่ฝน
อืม
อืม
ตกในช่วงนั้นนะครับ
มาเติม
จะ
ค่ะ
อียศไอ้นะบางยศเท่านั้นนะครับ
ทาง ครับใช่ใช่
คลองอีปั้น
แต่มาลงคลองอีปั้นคลองสิปุ้นนะครับกับนั้น
อืม แต่บ้านเรายังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ครับ
โอ้นะครับเพราะฉะนั้นหน้า
ต้องรอเลนี่แหละ
แต่ว่าตรงเดือนนี้แหละ
แรงนี้
ต้องรอเลวันที่ 3 นี่แหละตอนเช้า
ต้องเฝ้าระวังครับ
เละที่สามนี้
นี้แหละ
ครับ
นะครับนะ
ครับ
ที่สามนี้นะอีมาเน่เลยนะ
อ่า
ครับผม
ครับถ้าเละตามสภาพอากาศแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจังหวัดเองก็เตรียมความพร้อมตอนนี้เรื่องสภาพอากาศเกษตรกรกับท่านครับอยากจะฝากย้ำนิดหนึ่งเรื่องน้ำมันรู้มั้ง
ค่ะ
เกษตรกรตอนนี้เขาต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังเช่นว่านี่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทางปศุสัตว์นี่มันเคลื่อนย้ายอพยพได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเหมือนฝนยางฝนปาล์มนี่
อื
<laughs>
ม
ไม่
มันจำเป็นครับ
อ่า
แต่ว่าก็แนะนำว่าถ้าว่าเป็นสวนยางเราก็พยายามถาหญ้ากันเชื้อรากันเรื่องหน้ายางอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปศุสัตว์ก็เราเตรียมอาหารเตรียมสำรองไว้ คือว่าเตรียมอพยพว่าเราวางเป็นที่ว่าจะอพยพไปไว้ตรงนี้ปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ให้เกษตรกรพยายามเตรียมติดตามนะครับติดตามข้อมูล
อืม
คือทางกำลังจะบอกว่า2 เดือนนี้ยาวๆแน่นอนเลยพ้นมานะ
ครับ
ต้อง
ครับจะ
ครับ
ให้
มากจะน้อยเลยแต่น่าจะอยู่กับเรายาวๆ
ครับ
นะครับ
เฝ้าระวังกันอีกทีนึง
ก็ฝนก็น่าจะยาวไปถึงมีนาปีออกเป็ดนะครับ
อืม อืม
ยาวถึงมีหน้าเลย
ครับเพราะว่าลานิญามันปาดไปตรงนั้น
ค่ะ
ก็อีทำส่วนก็รีบปลูกนะครับ <laughs> ต้นเดือนนี้นะให้ไปต้องรดน้ำอยู่ยาวๆกันเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้
ผมติดใจเรื่องพายุใน3จังหวัดชายแดนใต้นิดนึงนะครับที่เขาบอกว่ามีการเตรียมการว่าขาดการนะ
อ่า
ครับ
มีโอกาสไหมครับ อันนี้คาดการณ์โดยใครคาดการณ์ครับ
ก็ตามขัดกันก็ตอนนี้ก็คือว่า ในช่วงของเดือนพฤศจิกากับ ธันวาเนี่ย
ครับ
รองพ้นเนี่ยก็จะ สวิงอยู่แถวบริเวณ14จังหวัดเรานี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
พอแรงมันก็ดันลง3จังหวัด
อืม
อืม
พอมันโอนกำลังมันก็ขึ้นเกลือนมาสงขลามาปัตลุงมาทุราช
อืม
พอแรงก็ดันไปอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อลมตะวันออกหมวดซุ่มตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเฉียงเหนือพัดปกคลุมหรือลมน่าจะจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มว่าพายุต่อไปมันจะไม่เคลื่อนไปเวียดนามจะไม่เคลื่อนไปทางนู้นแล้ว
อ่า
คือก็ปีนี้เราน่าจะมีทักลูกหนึ่งใช่ไหมครับสัก
ครับขาดไม่น่าจะนะครับเพราะว่า
ขาดไหม มันจะมีไปแล้วตอนนี้นะครับซึ่งลูกที่สองหลังจะมีอะไรนะครับ
ครับ กองเรีย
วันนี้
ครับ
โกเรีย
กลับไปแล้วคือช่วงนี้พ้นไปให้ล่ำไปนู่นนะครับไปกวางนู่นจะไม่มาบ้านเราไปเวียดนามแต่ว่า
ครับครับครับ ครับครับ แต่ ครับ ครับ
ปลายเดือนนี้
ก็พอลมหน้ามันปัดมาติดทางมาบ้านเรา
อ๋อ
ถึงทีนี้พอพายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนบนหรือว่าก่อไอ้ล่ำอะไรแบบนี้ก็
ครับ
มาเรา
ก็อาจจะมาเราได้
อ๋อมาเราได้
อืม
ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีได้ที
ยังไม่มีได้ที
ค่ะ
ครับ
นะ
ก็คือเป็น
ครับ
แต่แค่การคาดการณ์
แค่การ
ขาดการครับครับแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังกันบ้างคือหน่วยงานผมก็ต้องเตรียมตัวทันที
ขาดการไว้เฉยๆอ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลนะครับจากกรม
ครับ
อืม
อุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันเลยนะครับนะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนมีการอัปเดตตลอดเลย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะประกาศเตือนแต่ละฉบับเนี่ยออกมานะให้พี่น้องได้แชร์ได้กันอย่าไปเอาข้อมูลจาก
ครับ
ส่วนที่
ครับ ใช่
fake news
fake news นะครับ
fake news ครับนี่ก็เป็นห่วงครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็
สุดท้ายกับพ่อกับฝากพี่น้องประชาชนกับชาวใต้นะ
มีเยอะ
ครับ
ในการรับมือครับ
ก็ ฝากพี่น้องประชาชน นะครับ ให้ช่วยติดตามสภาพอากาศในช่วงระยะ 2-5 นี่ก็ลมหนาวจากจีนจะแรงนะครับแล้วก็จะเกิดฝนตกหนักบริเวณตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ เพชรบุรีประจวบลงมาวันที่5ก็จะเป็นของสุราษฎร์นะครับ เนี่ยก็สิ่งเกี่ยวว่าเป็น4-5เนี่ยประมาณที่5นะครับของสุราษฎร์หลังจากนั้นก็คนก็ยังตกบ่ายถึงค่ำอยู่ เพราะว่าลมหนาวจากจีนพอวันที่5นี่มันจะอ่อนกำลังนะครับทีนี้ผมมันจะเร่งวันที่5อีกทีหนึ่ง ช่วงปลายเดือนนะครับแล้วก็ต้องติดตามกันยาวไปถึง
ครับ มีนาแล้วนะ
ธันวาครับธันวามีนานะครับ
โอ้นะครับ
อันนี้สภาพอากาศ ก็เรียกว่ามันปรากฏการณ์ระยะ
ค่ะ
เข้ามาผลพวง
ก็ย้ายเหลงมันปีนี้เลยกันแล้วครับต้นปีนะ
ครับครับ ครับ
ปีนี้ต้นปีเหลงเหลือเกินนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.บุญชุมชุมบัวจันทร์นะครับผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาข้อมูลดีๆครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่
ท่านผอ.ครับ
ครับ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 
ะ